ทำไมมังงะญี่ปุ่นถึงต้องใช้สกรีนโทนแบบลายจุด สวัสดีครับ ผม Nogi Sensei นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับสกรีนโทนครับผม สาเหตุที่มันต้องเป็นลายจุดเนี่ย ก็เพราะว่าเครื่องปริ้นสมัยก่อนมันไม่สามารถพิมพ์สีได้ มังงะก็เลยต้องถูกพิมพ์เป็นขาวดำทั้งหมดฮะ โดยไอ้สีเทาต่างๆ ที่เราจะใช้เป็นเงาเนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้ครับ ก็เลยต้องใช้จุดสีดำเล็กๆ มาเรียงกันให้ดูเหมือนเงาแทนนั่นเองฮะ ยิ่งจุดชิดกันเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดูมืดเท่านั้น แต่ถ้าจุดห่างกันก็จะดูสว่างนั่นเองฮะ พอมองไกลๆเนี่ยมันจะเนียนเหมือนแสงเงาจริงๆ แทบไม่เห็นเป็นจุดเลย แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นลายจุดเสมอไปก็ได้ฮะ จะเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือปลาดาวก็ได้ เพียงแต่ว่าที่สำคัญเลยเนี่ยคือช่องไฟฮะ ระหว่างจุดแต่ละจุดเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน แต่ละแถวต้องเป็นระเบียบ เพราะถ้าเกิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งที่มันแตกแถวปุ๊บ อันนี้แหละจบเลย พอเมื่อเรามองไกลๆหรือซูมภาพออกมาเนี่ย มันจะเกิดกลายเป็นลายแปลกๆ มาแทนที่เขาเรียกกันว่าโมเระหรือว่าโทนแตกนั่นเองฮะ ซึ่งภาพเนี่ยมันจะดูแตกเป็นลายสก๊อตหรือเบลอจะดูไม่ออกเลยทีเดียว และที่สำคัญถ้าเราวาดภาพแปะโทนเรียบร้อย แล้วเราไปขยายหรือย่อภาพเนี่ย นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่โทนแตกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ